สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการต่อสู้กันระหว่างคางคกตัวเล็กกับคางคกตัวใหญ่ครับ สังเกตนะครับคางคกตัวใหญ่ครับ ตอนนี้เป็นฝ่ายเสียเปรียบครับ โดยคางคกตัวเล็กขึ้นคล่อมเอาไว้แล้วก็จัดการครับ เออตอนนี้คางคกตัวใหญ่เริ่ม ขยับตัว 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 แต่คางคกตัวเล็กทำไงครับทำไงทำไง ดูขาคางคกตัวเล็กครับอ๋อมีการเบียดเอาไว้ เบียดเอาไว้ครับ ดูครับดู ดูครับ โอ้โห มือยังกอดฟัดเหวี่ยงกันอย่างรุนแรงครับ ดูครับดู การทะเลาะคราวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ดูครับดู โอ้โห ตอนนี้คางคกตัวใหญ่เริ่มเกร็งตัวครับ เริ่มเกร็งตัว คางคกตัวเล็กยังไม่ยอมแพ้ครับ ยังกดตัวไว้ ยังเอาหน้าซุกเอาไว้ครับ หน้าซุกเอาไว้ หน้ากดคางคางกดครับ โอ้โห มีการพลิกตัวครับ มีการพลิกตัว คางคกตัวใหญ่เกือบได้เปรียบครับเมื่อกี้ เหลือนิดเดียวครับ เหลือนิดเดียว ดูคางคกตัวเล็กครับ คางคกตัวเล็กยังกดเอาไว้ ยังกดเอาไว้ ยังกดเอาไว้ โอ้โห คางคกตัวใหญ่ มีการดีดตัวครับนิดนึง นิดเดียวครับ นิดเดียว ยังต่อสู้กันต่อไป อ้าว คางคกตัวเล็กยังกดเอาไว้ครับ คางคกตัวใหญ่ ฝืนตัวเองขึ้นมากดขยับขา มือหน้า ดันหน้าออกไป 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 โอ้โห มีการสะบัดตัวครับ มีการสะบัดตัว ดูครับดู คางคกตัวเล็กตัวนี้เป็นไง โอ้โห คางคกตัวเล็กตัวนี้แข็งแรงมากครับ คางคกตัวใหญ่ไม่สามารถลุกตัวขยับตัวได้ โอ้โห ดูครับดู โอ้โห โอ้โห อุ้ย โอ้โห ดูพลิกอีกมุมหนึ่งครับ ดูครับ โอ้โห เหมือนตอนนี้คางคกตัวใหญ่ จะหมดแรงแล้วครับ โอ้โห ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ